สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ผมเอกวิรุธครับ
ปุ๊กจิราพรค่ะ
ครับ
วันนี้ทีม Homehub ตะลุยหน้างานนะครับ
เออ
ค่ะ
ชวนลูกเพจทุกท่านมาพบกับอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากครับน้องปุ๊กครับ
ค่ะ เป็นโปรเจกต์ที่นี่เลยค่ะ ข้างหลังเรานะคะ ซื้อบ้านยังไงคะให้ดูเหมือนว่าได้บ้านพักตากอากาศไปด้วย
เหมือน จะไปพบกับเจ้าของโครงการและทีมงานด้านในกันครับ เฮียสวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
บ
ครับสวัสดีครับ
ะ
โอเค วันนี้ พบกับหนุ่มหล่อฮะอันนี้ไม่กล้าเทียบรัศมีเลยนะฮะ
ครับ <laughs>
ผมมากับน้องปุ๊กอยากจะให้เฮียแนะนำตัวสักเล็กน้อยครับ
ครับ ครับผมเปาครับผมทำโครงการนี้อยู่หนองบัวลำภูเนี่ยแหละครับหลัง
ครับ
โครงการนี้มีทั้งหมด7หลังนะครับ
อันนี้คือ7หลังนะครับเฮีย
คือ7หลังครับใช่
ชื่อโปรเจกต์เราคือชื่อโครงการอะไรครับ
ทางโครงการ ThaiSmile property หนองบัวลำภู
เชิญ
มีแต่
ของท่าน
ค่ะ
คนหล่อๆเลยฮะเชิญฮะเชิญฮะ
อันนี้น้องไนท์ครับผมเป็นฝ่ายการตลาดของเรา
สวัสดีค่ะ
ฝ่ายการตลาดครับ
ครับอันนี้น้องมินวิศวกรโครงการ
วิศวะ
ค่ะ
ทีมใหญ่เลยนะเฮีย
ทีมใหญ่เลยทีมใหญ่
ทีมใหญ่
ข้อดีสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอโครงการนี้ครับ
คือของเรามีจุดเด่นตรงที่ว่าเรามีธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
ที่มองไปก็เป็นภูเขาลูกโตเลย
ครับตากล้องเราแพนให้ดู
ครับ
สวยมาก
ทีฮะ
ครับ
นะคะ
สวยงาม
สวยมาก
เห็นไหม
นะครับ
แล้วก็ถ้าพูดถึงในตัวบ้านตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่อยากจะนำเสนอก็คือว่ามันเป็นโถงที่สูงแล้วก็
สูง
ใช่ช่วยระบายอากาศได้ดีมาก
ค่ะ เพื่อให้ลูกเพจเรามองเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะลูกอยากทราบขนาดของโครงการนี้ค่ะ
ครับ
แต่ละหลัง
ครับผมก็เริ่มตั้งแต่พื้นที่ใช้สอยเราอยู่ที่203ตารางเมตร
อยากชมบรรยากาศรอบๆมาค่ะแล้วก็
อ๋อยินดีเลยครับ
ครับ
ค่ะ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญครับเฮียครับนำเลยครับ
อันนี้เรานำเสนอห้องครัว อันนี้จะมีห้องเขาเรียกว่าเคาน์เตอร์จะเป็นครัวฝรั่งอีกห้อง
อันนี้เป็นเหมือนครัวเป็นครัวฝรั่งใช่ไหม
ครัวฝรั่งใช่
อ๋อ
เราจะก่อเคาน์เตอร์ให้ใช่ไหมครับ
เราจะมีเคาน์เตอร์ตรงนี้
สองครัว
สองครัว
ฝรั่งแล้วก็ไทย
<laughs> มีสองครัวในหนึ่งหลังนะครับ
มีสองครัวครับใช่คือลูกค้าซื้อบ้านเราไปในคุ้มค่าพื้นที่ด้านหลังเยอะกว้างมาก
โอ้ ครับ ครับ
อันนี้ปลูกผักได้นะคะ
ครับตรงนี้ ปลูกผักได้
เป็นทำสวนครัวได้เลยนะคะ ใหญ่มากกว้างมากเลย
อันนี้คือพื้นที่ด้านหลัง ก็ อย่างครัวไทยบ้านเราเนาะก็มีพวก
ครัวไทย
ประมาณกี่เมตรครับเฮียครับ
ตากผ้า ตากนี่มานี่3.50 เมตร
อันนี้คือห้องเก็บของใช่ไหมครับ
ครับ ห้องเก็บของใต้บันไดครับ ซึ่งเข้าไปในลึกมากยาวมาก
เดินเข้าไปก็จะเห็น ขอโฆษณาหน่อยนึง
<laughs> ครับคือวัสดุที่ซื้อมาที่ทำหลังนี้คือ
โปรโมทมา
Homehub เกือบทั้งหมด
โอ้ขอบคุณครับ
ครับผมโฮมฮับเกือบทั้งหมด
ขอบคุณค่ะ
อยู่ตรงนี้มันจะมองเห็นวิว
นี่ขอนำเหนือครับขอนำเหนือ
คล้ายๆระเบียง นี่
ตรงนี้ก็จะมองเห็นวิว
ตากล้องมาครับ
ซูมไปข้างนอกเลยค่ะตากล้อง ที่จะเป็นระเบียงใช่ไหมคะ
อันนี้
มีลูกกรง
มีระเบียงลูกกรง
อ๋อค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งชมวิวไปด้วย
อันนี้คือเราเปิดประตูออกมาใช่ไหมครับ
ครับใช่
แล้วก็จะเป็นระเบียง
อันนี้คือ ถ้าจองเองเท่าไหร่ครับเนี่ย
พิเศษครับพิเศษสำหรับพอนี่พิเศษ
พิเศษ
สวยมากครับโอเค
ค่ะสวย
ครับผมก็ อันนี้เราดูกันแบบคร่าวๆก่อน
ครับ
นะครับเดี๋ยวคนที่สนใจอยากได้บ้านอยากจองบ้านเนี่ยครับขึ้นเบอร์ให้ครับแจ้งเลยครับ
0821276003เบอร์ผมโดยตรงนะครับกับเบอร์น้องไนท์
ครับ
ครับ 093 ครับ
น้องไหนครับอีกเบอร์ครับ
320 9828 ติดต่อ
ครับ
มีเพจไหมครับเนี่ย
มีครับผมเพจไทยสมาย
เพจ
property ครับ
ครับตอนนี้เรามีหน้างานอยู่ที่ไหนกันบ้างครับ
มีที่บ้านเลื่อมอุดร อีกที่หนึ่งที่สนามบินซึ่งตอนนั้น
สนามบิน
ก็ขึ้นแล้วเริ่มต้นที่4.5 ล้าน
สุดยอดจริงๆ
ที่หนองบัวลำภูนี่ก็เริ่มต้นที่4.5 ล้าน
ครับ
นะครับเรามีโครงการที่เขาค้อด้วยหลังนั้น 14.9 ล้าน
เขาค้อด้วย
ครับใช่
ใครแบบนั่นคือตากอากาศ
ต่างอากาศจริงๆเพราะยังมีโครงการนอกดาวน์อีกนะครับทางไปโนนสูง
จริง อ๋อครับผม
สมมติว่าก็สร้างตั้งแต่หลังเล็กจนถึงใหญ่เป็นนอกดาวน์
อ๋ออันนั้นคือเป็นบ้านน็อกดาวน์ ที่แบบว่าเราอาจจะบ้านสวนสมัยใหม่
ครับใช่
ดีไซน์ใหม่ๆแล้วทำเป็นหลังเล็กยกไปแล้วก็วางเลย
ร้านกาแฟ
ครับใช่
ครับโฮมฮับของเราอะค่ะให้บริการเป็นยังไงบ้าง support ในส่วนของต่างๆเป็นยังไงบ้างคะ
อันดับแรกเลย
ครับ
ถามปุ๊บตอบปั๊บ
<laughs>
พี่อันวันนี้ปูนราคาเท่าไหร่เหล็กเส้นเท่าไหร่
อ่า
ครับ
รอไม่ถึง5 วิพี่อันตอบมา
ครับ 5 วินะเฮีย
เขาเป็นคนที่ตอบราคาสินค้าเร็วมาก
เร็วมากใช่ไหมคะ
ครับ
แล้ววันนี้พี่อัน พอดีทีมงานช่างเขาต้องการปูนด่วนนะ
ครับ
สัก10 ถุงพี่อันมาส่งให้ผมได้ไหมแต่ผมไม่มีรถไปขนนะเขาก็เอารถขนมาแล้วก็ขนลงเองด้วย
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นอะไรที่ประทับใจมาก
ทำทุกหน้าที่ขอบคุณมากเลยครับเฮีย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็สำหรับนะคะลูกเพจหรือผู้รับเหมาท่านไหนนะคะอยากทราบว่า Homehub ของเราบริการเป็นยังไงนะนี่เลยสอบถามเฮียมาได้เลยค่ะ
ครับ การันตีครับการันตี
Reference โครงการดีๆแบบนี้นะครับขอแนะนำอีกหนึ่งโครงการครับไทยสมายครับสำหรับวันนี้พวกเราสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ